หลังจากได้ลองเล่นมาประมาณ สิบห้า ชั่วโมง วันนี้ก็จะมารีวิว First Impression ว่าจะมีอะไรกันบ้าง อะไรที่ประทับใจ อะไรที่เป็นจุดสังเกต เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกตั้งแต่เปิดเกมมา นั่นก็คือเรื่องของบรรยากาศ ซึ่งตัวเกมมอบความเป็น Cinematic แบบเกม Triple A ได้เป็นอย่างดี แบบไร้ที่ติเลยก็ว่าได้สำหรับผมนะครับ ตัวเพลงมีความน่าหลงไหล น่าฟัง เอาจริงๆแค่เปิดหน้า load screen หน้านี้ก็ให้ความรู้สึก relax เตรียมพร้อมสำหรับที่จะเริ่มเล่นเกมจริงๆได้เป็นอย่างดี อันนี้ประทับใจมากๆ ส่วนต่อมาเป็นในส่วนของเนื้อเรื่อง ซึ่งเมื่อเราได้ออกผจญภัยจริงๆในเกมแล้ว Baldur's Gate สาม สามารถขยายเนื้อหาและสัดส่วนของ quest detail ต่างๆ รวมถึงตัวละครที่พูดคุยกันออกมาได้อย่างน่าสนใจ และมีมิติเป็นอย่างมาก ทุกคำพูดของตัวละคร สามารถบ่งบอกถึงลักษณะ นิสัย การ reaction กับสิ่งต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไป นี่เป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งที่ดีมากๆ ที่ผมประทับใจที่สุดเลยครับ และ element องค์รวมนอกจากนั้นก็ยังส่งเสริมกันได้เป็นอย่างดี นี่ขนาดยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกม เรายัง enjoy ได้ขนาดนี้ ในด้านของ Performance โดยที่เกมนี้ก็จะมีอยู่ สอง โหมดให้ผู้เล่นได้เลือกด้วยกัน ก็คือโหมด Visual หรือโหมดปกติ แต่จะรันบน สามสิบ frame rate และมีภาพที่สวยขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าโหมดภาพปกติที่รันบน สามสิบ frame rate และโหมด Performance ที่ drop กราฟิกลงมาเล็กน้อย แต่รันบน หกสิบ frame rate จะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน แต่ถึงแม้เพื่อนๆ จะเปิดโหมด Performance ที่สามารถรันได้อย่างลื่นไหล ตัวเกมก็ยังมีบางจังหวะที่ frame rate ค่อนข้าง drop โดยเฉพาะเวลาใช้ skill ที่มีความอลังการหรือเป็น skill เอ โอ อี หมู่ และตัวเกมก็ยังมี bug เล็กน้อยที่ยังเจอได้เรื่อยๆ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าจะทำให้หงุดหงิดขนาดนั้น ซึ่งก็หวังว่าทางผู้พัฒนาจะออก patch ต่างๆ สำหรับแก้ bug ในอนาคต ส่วนต่อมาที่มีคนถามเข้ามามาก รวมถึงเพื่อนใกล้ตัวผมที่อยากรู้ว่าการเล่นเกมนี้บนจอยจริงๆแล้ว รู้สึกยังไง ไม่ว่าจะเป็นการเดินการซูมเข้าซูมออก ค่อนข้างมีความ smooth ไม่ได้รู้สึกติดขัด การออกแบบ interface ที่ค่อนข้างมินิมอลและดูเรียบง่ายทำให้เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ และความสวยงามของภาพได้เต็มๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่จะเข้าไปยังเมนูต่างๆ โดยที่จะมี interface ขึ้นมาในลักษณะของวงล้อวงกลม ให้เราได้เลือกใช้กันแบบนี้ครับ อย่างตัว อาร์ สอง ก็จะเป็น Info Overall ทั้งหมดของเกม ไม่ว่าจะเป็น Character Sheet Inventory Tutorial หรือ Quest ต่างๆ ก็จะรวมไว้ให้ในหน้านี้ ในโหมด Combat การใช้ Strategy ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่ต้องทำการเรียนรู้ และเดินหน้าไปพร้อมๆกับเกม อย่างเช่นตัวผม ช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงแรกนี่ไปไม่เป็นเลยครับ ว่าต้องทำยังไงเล่นยังไง move ตัวละครยังไง แต่พอเล่นไปสักพัก เมื่อจับจุดได้ เราก็จะไม่รู้เลยครับ ว่าการนอนคืออะไร สำหรับ First Impression ที่มีต่อเกม Baldur's Gate สาม นี่คงจะอยู่ในเกมลูกรักที่ติดใน Top List อันดับต้นๆ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า จะมีข้อมูลดีๆ มาอัปเดตกันต่อไป สวัสดีครับ